ทุกครั้งที่เราผ่านนะคะ เราจะเข้ามาสักการะนะคะ แล้วก็มาขอท่านถ่ายรูปค่ะ ท่านสง่ามากค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดห้วยลึกนะคะ ซับสแกค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ นี่บันไดนะคะ ที่พวกเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ บันไดพญานาคนะคะ คนที่ผ่านมาก็จะเข้ามาสักการะทุกคนนะคะ เขามีตำนานเรื่องเล่านะคะ เข้าไปดูใน Google ได้นะคะ เข้าไปดูใน Google นะคะ Google เอ่อ วัดห้วยลึกนะคะ วัดห้วยลึกค่ะ ที่นี่เอ่อ เมื่อ เมื่อปีที่แล้ว พวกเราได้มาถวายเทียนนะคะ เชิงเทียนกันนะคะ ถวายเชิงเทียนที่นี่ค่ะ แล้วก็ได้แสงสว่างจากเชิงเทียนกันนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กด ซับสไครบ์ ให้ดารินด้วยนะคะ